ไอ้หนุ่มเจ้าสู้บุญสู้บันป่า
แน่แหละ มักแต่ผู้สาว
นะได้ เบิ่งอาการนี่นะคันแม่นว่าบ่ได้พลาดลนล่มก็ถึกผู้สาวคุ้มอันนี้นะ
มักนั่นได้
เอาแล้วเอามานอน
กินน้ำนอน กินน้ำนอน
โอ้ม่วนได้
สิเก่งทำได้อยู่
ยังได้
อ๋อโธ่ ผู้สาวมาแต่ทางใดนี่เหรอ
เออผู้สาว
ปอ
ผู้
เจ้าสู้เลยนะเจ้าเนาะ
บ่ได้ผู้ผู้สาวนาได้
อันนี้อันนี้บ่
ผู้สาวนาเฮาเออ
โอ้ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไก่บ้านนาตอนนี้ก็ ช่วงประมาณเที่ยงเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเราสิได้เดินทางเข้าป่าทุกคนหรือว่าเดินทางขึ้นภูนะ มื้อนี้พอดีเราปั่นมันนะยังมันก็เต็มผ้าบงผ้าใบเลย แล้วก็อยู่ในก็ มันก็เหลือบ่หลายเลยทุกคนนะก็ เดี๋ยวเราลงมาเราจัง ปั่นป้าไว้อีกตอนนี้ก็มีแต่ ถาให้มันแห้ง ยัง เมื่อวานนี้เราขายไปสองผ้าใบ ฮะ มื้อนี้ก็มีค่าน้ำมันเลยเดินทางไปเที่ยวก่อนเออ ตอนนี้ฮะเข้าบาดอน ขึ้นก่อนเลยทุกคนนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ไปอยู่สามคนมีนายพันประซิวแล้วก็บาดอน อ่าเพิ่นโทรมาชวนได้อ่าก็เลยเดี๋ยวสิขึ้นไปนำกันจักเป็นน่ะได้ละ เดี๋ยวยังได้ติดตามรับชมไปนำกันทุกคน มื้อนี้ ถือว่าเดี๋ยวเราสิเอาพวกหมอพวกหยังไปนำนี่ เอาลงมาตั้งแต่รอบก่อนแต่หึงเลยเราก็บ่ได้ไปเลย แต่ว่ามื้อนี้ไก่เราบ่ได้เอาไปเลย เดี๋ยวเพราะว่ามันล่มมันเลยคือสิ ต่อบ่ปานใดดอกเลยปะปะไว้นี่นะ นะ ส่วนพวกเต็นท์พวกหยังก็เรากางไว้นั่นแหละ อ่ะเดินทางไปนำกันทุกคน ตอนนี้จะคือฝนสิตกนี่ เบิ่งท้องฟ้าก็มืดครึ้มในจังหน่อยนะ แต่ว่าได้ยินเสียงฟ้าฮ้องอยู่ได้เมื่อเช้านี่ ถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ห้ำมันเฮาหมดเลย โอ้เบิ่งจากท้องฟ้านี่ เมฆลายเป็นพิเศษนะ อ่ะเติมน้ำมันสองลิตร แวะเติมน้ำมันกันก่อนสิขึ้นภูนะ เดี๋ยวไปชวนนั้น ทีมงานก่อน ในพันนั้น ในพันน้องซาเพิ่น จักไปอยู่ซะละ จักอยู่บอนได้แจใด บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาตั้งแต่หึงเลย
จอเลยเนาะเอาไป
เออเจาะคักเลยเอา ดิดลายบันไดเดิน
เจ็ด
สิบเจ็ดอืม โอเค อ่ะตอนนี้ก็เขามาหอดบ้านกระตองเออแต่มื้อนี้รู้สึกว่า คนอยู่บ้านหลายๆทุกคน หรือว่าสิเป็นงานบุญงานหยังบ่เนาะ โอ้โห ยันแมนอยู่ โอ้อยู่ไหนพี่ได้ ว่าแต่แต่บ้านใดสินะ
เดี๋ยวว่าไปแต่ด้นละได้
บ่แล้วหากันมาเนี่ย
เดี๋ยวไปหาตัวใกล้เลย
โอ้ในได้อัน ไอ้หนุ่มเจ้าสู้บุญสู้บันป่า
แน่แหละ มักแต่ผู้สาว
ไหนได้ เบิ่งอาการนี่นะคันแม่นว่าบ่ได้พลาดโลนล่มก็ถือผู้สาวคุ้มอันนี้นะ
<laughs> มักอะไร
แม่แหละ
นั่นนั่นบ่
ผู้สาว ผู้สาวกลุ่ม
สองอย่าง
อ๋อ
แล้วเนอะ
รถนี่นะ
เออ
ไปทำวันกี้ เอาได้ไปโมงพอดี
มาแล้วก็ พอดีอันเขาเฮ็ดหยังเนี่ยงาน
เขาเออจัดงานบุญ
เออเลยแวะก่อนซะ
เออ
ผ่านบ่ได้เด้อเนาะ
โย่หมู่เอิญเข้ามาเลยแว
เออโอ้เจ้าของบ้านเพิ่น
เออ
แต่ไพ่อยู่นี่
ของแท้
ของแท้ของแท้
เบิ่งลูกผู้ชายเย็นเบน
เมาคักเลยเนาะ
เกต
ไปเมาแล้วเอามานอน
กินน้ำนอน กินน้ำนอน
โอ้ม่วนเด้อ บ้านนี่ฮะบ่มีไผก็จริงนะแต่ว่าม่วนแบบมัน
นั่งท้าเด้อ
อันนั้นเก่านะเออ
หาตัวอะไร
โอ้
สู้ไกมัน
ได้สบายดีโอ้
สบายดีสิมาใกล้
ผ่านแล้วบ่ส่องนะเป็นอะไร
ย่างอยู่นะ
ยังอยู่
ยังบ่ผ่านอยู่ฝากติดตามช่องเลยเด้อ
เออ ส่อง
เออสังทองบ้านหน้าก่อน
เออสังทองบ้านนาเนาะ
แม่น
เออยังบ่ได้แซ่เลยว่าสิแซ่ตอนนั้นกะ
เออเออจากมือมือสิขึ้นน้ำลังมือดูนกมือนะเด้อ
เออ เดี๋ยวอันนั้นจังสิแซ่ให้
เออ
โอเคโอเคนะ
นี่น้องสาวไปนี่สัมภาษณ์ป่ะ
หืม
น้องสาวไปนี่
น้องสาวหรือเมีย
มีเลย
นาน
น้องสาวน้องสาว
เออน้องสาวบ่ เอาเอาเอา เมียหรือน้องสาว
เออน้องสาวคอย
เออน้องสาวชื่อมั่นบ่
น้องสาวคอย
เออ อ่ะ โอ้หับเสียมันต้นน้ำได้
โอ้หมักแพ้ก็
โอ้แข็งแห้งเลยเนาะ
<laughs> โอ้อัดเอฟเลยเดย์พกเอ้ยงัดเลย
โลลายไปได้อยู่พี่
ห้าพันอะไร
โอ้โหสิแกมาได้ขนาดวันเลย
สี่พันสี่พันห้า
เออ
สี่พันห้าโลพันห้าโลห้าพันโล สี่พันห้า
อืม
ทุน่าเรื่องชาวแต่มันชาวปลายพุ่นนะ ชาวห้าอะไรชาวแต่เลยสวย เออนับอยู่นี่เด้อ
โอ้
รุ่นเราติดต่อทีมแล้วนะ
เขาใส่เต็มขักเลยนะ
ว่าตัวท่านติดหรือเปล่านั่นนะท่าน
จังได้ขึ้นยิ้มตลอดแท้วันนี้
เอา บ่แล้วนั่งไปนั่งมาก็เริ่มคำเลย
โอ้ยในแต่นางไก่ผู้สาวดิ
แต่ว่านี่นั่งไก่ผู้สาวนี่จังไงเฮ็ดได้ได้ซะ ผู้สาวก็งามก็ดอกเอ้าพอมีแห่งใจบ่แม่นหยังดอกแต่ว่าทางนี้นั่นติ
เออ ว่าอันนี้น้าวในคอเด็กเนี่ยนะ
แน่ได้ก็ บ่นะ บ่ฟังได้นี่หันผู้สาวนั่นอยู่อู
เออ
เพิ่นว่า สาวๆมานั่งพี่นะว่า
เออแล้ว
แม่นว่าไอ้ตาปลาซิวเอิ้นไหน
บอเราเราดีดมือแตบมาดึงปีสาวมาเลยเลย
อ่า
แต่ดอนได้
บ่ สเปคแล้วเบิ่งแล้ว
เนาะ
ของแท้วะ
อ่า โอ้อีตาเจ้าสู่อันนี้อันตรายเนาะ
บ่บ่เคย
<laughs> เอาอ่ะ ไหนได้
เข้าป่า
ได้เข้าป่าอยู่เนาะแต่ว่านั่งสังสรรค์กันเล็กน้อยก่อนโอ้ทีมงานเฮาหลายคนมานี่
เออ เออ แต่ว่าถือ
มีผู้แซ่ผู้สาว
แต่ว่าทางนี้นะถึกใจบ่ไกลบ้านหน้าแล้วนี่นะ
ไม่ใช่เออโอ้ยพอได้เบิ่งพอได้แย่งนะ เขางามก็ชื่นชมอ่า
กับเมปกาวเพิ่งงามกว่าเมกับเมปกาว
เออ
อ่ามาแล้วก็เจอกัน
ฮะ ต้องให้ว่าความจริงดิ
เอ้านี่ก็ว่าสิเดินทางเข้าป่าแต่ว่า พอดีเดี๋ยวไปหาเลาะก่อนทุกคนเลาะบ้านนี่ก่อนนะเดี๋ยวพาหับชมมื้อนี้เป็นมื้อบุญกองเขาทุกคนอ่าบุญกองเขาบ้านกระตอง บ้านบ้านนี่ฮะเป็นบ้านอันสุดท้ายที่ว่าที่เฮาสิเดินทางเข้าป่านะ อ่าบ้านถัดไปนี่ก็คือบ่มีเลยบ้านนี้เป็นบ้านสุดแล้วก็บ่มีไฟฟ้าพร้อมทุกคนนะ นี่ บ้านนี้ไฟฟ้ายังเข้าบ่ฮอดนะ บ้านเจอใหญ่เติบอยู่ หลายหลังคาอยู่นะ เดี๋ยวมื้อนี้พาเลาะชม บรรยากาศบ้านนี้สงบเสงี่ยมดีอยู่ บรรยากาศดีดี หนาวบ่ <laughs> แต่ละเฮือนแต่ละชานก็พากันนั่งพิงพิงไฟอยู่ทุกคนพวก อันก็กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เลย ว่ามันหนาวช่วงนี้ฮะ คือเฮาผ่านมากอะ หลายเถื่อเลยทุกคนเฮาก็บ่ฮู้ว่ามีวัดมีว่าได้ เบิ่งบ้านบ่ส่งสิมีแต่ว่ามีมีวัดอยู่ อันนี้เป็นโรงเรียนเนาะ
โรงเรียน บ่มีฟ้าแล้วโรงเรียนกะ
อืม อืม
ไปใส่ละ
ผุพังหมดเลย อันนี้ก็น่าสิเป็นบาง อันน่ะเฮ็ดกินแต่ว่าดีได้ แถวนี้อยู่บ้านคือกัน มีอัน แม่ครัว แต่ละแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะ แต่ละมื้อสิมีอันชาวบ้านนะเขาเปลี่ยนกันมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่ว่าโรงเรียนตามบ้านนอกเฮาก็ยังดีอย่างอยู่นี่ อันนี้น่าสิเป็นวังนั่งกินข้าวของเด็กน้อยอันนี้ อันนี้เป็นวางล้างมือ เขาสิปล่อยน้ำใส่หันแล้วก็มันไหลลงมานี่ ทั้งหลุมนี่เพิ่นสิเจาะเจาะเป็นหูดอกนี่นี่นี่อันเด่น อ่า เป็นวางล้างมือล้างหยังอยู่ในนี้อันนี้ ซาอยู่โรงเรียนอยู่บ้านอยู่วังเฮาอยู่นะก็ มีแนวนี้แหละทุกคนแต่ ก็สิมีอันพวกโครงการอิหยังที่ว่า เพิ่นมามอบมันข้าวสารอาหารแห้งอิหยังมาให้เฮ็ดสู่เด็กน้อยกินแนวนี้นะอ่าก็มีอยู่ โอ้ โอ้เหล้านี่ยังสังเกตเห็น เหล้านี่ได้ต่างหมู่ได้เนี่ย เห็นบ่ เขาเอาอัน สารพวกไม้อิหยังใส่ อืม โอ้คักเด้ โอ้เฮือนหลังนี้ ยังมุ่งใหม่อยู่
เอาชื่อเขาไงตีคือบ่ง
แม่แล้วไม่เอา
โตเดียว
ยัง อ่าเจ้าเฮ็ดเจ้าสู้จกธงอีก
ทำ ซอยทำของหน่อยจักหน่อย
จกธงอีกได้เฮ็ดเจ้าสู้ได้ เห็นผู้สาว
นี่
และอันยาลวงเพิ่นละอุ้ย
ของแท้ ของแท้
เอาเจ็บป่ะ
อืม
ย่างโคตรๆนี่มาดูบ่ได้ย่าง
ย่าง ย่างย่างคนๆนี่หมดลูกก็บ่ได้ยั่งบ่ อ่า
ตะไคร้ไทยรีควาย
<laughs> นั่นนั่นบ่ อ่า โอ้คักกันเลยได้
มดอยู่ในทุกคนนะมดอยู่นี่ ได้ความประสีได้
บ่
ได้ เบาใกล้ได้ เจ้าชู้ก็มีแต่นะครับมาซิวแล้ว
บ่
ห้องลงมาแม่น เบาใกล้
ลายบ่าเพียงนี้
ขนาดเลยนะคนไหน
ลายเพียงนี้นี่
เออ
บ่
ผู้ชายโบราณขนาดมาบ้านไหน
บ่
ใกล้สาวลายได้
บ่บ้านนี้มีจักหลังคา
มาได้ปะ
อืม
บ้านนี้มีห้าสิบสี่หลังคา
ห้าสิบสี่หลังคาเออ
อืม เจ้าซอยหมดคู่คนคือชูคู่หลังคาป่ะ
ซอย
บ่ไกลบ่ไกลเพิ่นซอยแต่ผู้สาวเพิ่นว่า
ซอยเน้นตั้งแต่เพื่อนได้มีลูกสาวงามๆนั่นนั่นเท่าไหร่
โอ้ย เหินคอก็มีผู้ชายงามอยู่
บ่
ผู้หนึง
เออ
แม่คอยว่ะ
ซอย
บ่ได้บ่แม่นได้มีคอได้
เดี๋ยวค่อย
ผู้เดียวผู้หนึงนี่ไม่อยากเด้อบัดนี้
มี อืม
วู้ฮู้
เดี๋ยวสิอันอันนั้น
คือแล้ว
เดี๋ยวไปกนมันก่อนเดี๋ยวได้เงินกนมันจังสิมาซอย
เออโอเคโอเคแม่แล้วมาคอย
เออ
ขอ
โอ้ผู้อ๋อผู้สาว
อยากได้อยู่
โอ้
ฮะ
สาวบ่
เจ้านวล
นำประชาเสียนะ
อืม
อืม
ทำแย่เลย
ฮะ เอานะ
โอ้เห็นผู้สาวนี่บ่ได้เนาะ
อืม นั่นแหละ
เจ้าน่ะเห็นผู้สาวน่ะบ่ได้แต่คอยนั่นก็เห็นผู้สาวน่ะได้
อืม
<laughs> เอาอีเลย
สามแสนล่ะ
เออนั่นนั่นบ่
ขาหมู
โอ้ บ่
โดนรูปโดนมาอย่างเงี้ย
ไหน
ตอนนี้นะ
เข้าบาร์บ่บัดนี้
ข้าวปลา
เออเอาได้เวลาแล้วเนาะ
อืมงานของเฮา
แม่นแม่นแม่น บ้านนี้บ่มีบ่มีไฟก็จริงเนาะหากเป็นตาอยู่เนาะบ้านนี้
แม่นแม่นผู้
ผู้สาวงามบ่แม่นหยังดอก
ไปแต่อยู่ย้อนผู้ชาย
เออผู้สาวลอย
คอยก็ได้เมียย้อนผู้ชายข้อย
บ่
เออแล้วก็บ่าวบุญสู้นี่ก็ได้เมียน้อยย้อนผู้สาวหลายนี่แหละ
ก็นะ
อันนี้เห็นได้
อ้าว ตายแล้วบัดนี้
อันแม่นอีหลีบ่ที่เขาว่าว่าอันนมเจ้าสู้บุญสู้วันป่าแม่นบ่
อืม
เจ้านี่
บ่
แล้วก็ถึงเมียผ่านหลายพัน
บ่ได้ เขา
บ่เอ้ย
ผ่านเอาเพิ่นผ่านเอาเพิ่นให้อันชายาชื่อน่ะ
บ่ค่อยจื้อแล้วปีกายนี่ค่อยจื้อแล้วตวละ
บ่ได้ คอยนะฮักอีกฮักดีจะเดียว
เออนั่นน่ะ พอเริ่มค่ำมาก็ล่ม
ตายเลยชื่อเบเด้อ
หนาวว้อยว้อยมาแล้ว
บรรยากาศยังไง
บรรยากาศดีๆได้บัดนี้ เดี๋ยวพาไปหาเลาะอันเที่ยวชมหมู่บ้าน
มาฟังเพลงพี่นาตู้นะ
เอาเลยโอ้คักเนาะ
เฮ้ยสิรอด
บ่ ยังไปหาประกาศบ่เนี่ยฮะ
อันตูปลาอยู่ไหนผมตูเนาะปลาอยู่นี่
เอามาฟังเพลงพี่
อืมบ่เราไปประกาศเรียกเราได้
ตูปลาอยู่ไหน
นั่งก่อนนั่งก่อนมาดิ
บ่ อันปกติบ้านอื่นนะเขามีปากเลือแต่บ้านนี้ใส่ตู้นั่นนี่บ่
ว่ามันไม่ไผ่เด้ไม่มีปลือ
เออ โอ้ไปหาไปหาป่าเวลาบอกหันบอกนี้
เออใช่
ซุ่มมายังก็ใส่ตู้นี่แหล้วเนาะ
เออ
โอ
คำไม่มีตู้กับใช่ป้าเลย
้ เออไปเด้อมันนี่เด้อบ่เออ
เออครับได้เสื่อมเสื่อมโทรศัพท์บ้านนี่นะ
เออเพื่อนได้มีผู้สาวงามๆทั้งนี้เด้อบ่แล้วเนาะ <laughs> โอ้
เบาไก่เพิ่นมัก
โมแมนนั่นนั่นบ่
นะ
อ๋อ
คนเป็นยังมักแต่ผู้สาว
เออเอาเอาเอา นี่แหละแถวบ้านเฮาก็ ยังมีอัน หันเล็กหันน้อยนั่นแหละทุกคนอันขายเครื่องขายของก็
บอกไก่โอเค
จังได
ไง บ่ฮอดผู้ฮอดพาแล้วมันนี่
ฮอด
ฮอดบ่
เออ
เออ
บอกใครหนาใครตาไหม
บ่ได้บอกไก่
ว่า
เพิ่นมีผู้สาวอยู่บ้านนั่นแหละ
ว้าวลีบ่ไม่
อาโก้
อ้าว
ว้าวลีบ่
กะกะผู้เจ้าเว้าเมื่อ
เสาแลนี่เสาแลนี่ผิดมากเลย
เจ้าเว้าเพิ่นน่ะ เฉลยบ่
เสาแล
พี่นางเออ
แม่เลยเฉลยเลย
ผู้ผู้ขับรถไถนะบ่
ผู้ผู้จักฮัลโหลอันนี้นะ
เออโอ้
แม่ได้บอกไก่เอ้ย
เนาะ สมพ่อจังมาดู
ใช่
แม่เลย
ใช่
คอยเสบุยไพ่คอยละ
เลย โอ้ยเอา
คอยขาคนเป็นต้น
เอาเลยใกล้กินกาแฟเอาเลยกินเด้อกาแฟนะ
โอ้นั่นน่ะได้
แม่เลย
กาแฟกินไหม
อ่า
อืม
ใส่มาพี่ก็ใช่
มามาใส่
เอาชามาลาชายอยู่เลย
เอาตอนนี้ก็ตกเป็นกลางคืนทุกคนฟ้าทุอากาศหนาวหนาว แต่ว่าได้ยินเสียงเขาตีกลองยังตึงตึงตึงอยู่นะเดี๋ยวจะหน่อยเฮาสิเลาะ ลงไปเบิ่งนะ โอ้ มานี่มีหันขาหันเดียวเลย <laughs> นะ โอ้ทางนี้ก็พากันซ้อมกลองยังนี่ เดี๋ยวเบิ่งกัน
โยนไป
โอ้ กองยาว
จะไปหายังไม่รีบแล้ว
แห่บ่มื้อนี้ฮะ
ฮะ
ได้แห่บ่แห่แห่ต้นบ่
ฮะ จังเลยถามหัวหน้าศิริวัฒน์ดูเลย
เฮ้ เฮ้
เออแห่ต้น
เฮ้
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เออ เดี๋ยวนี้จะได้ชนะเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นศาลาชาวบ้านกับ ขึ้นมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็อยู่นี่แหละทุกคนนะหรือว่ามาหมู่บุญ โอ้บ่ดาวบ่ให้กินกะแลม
นะนะนะ เฮ้ยมาบ้ามาบ้า ได้เพื่อ ได้เพื่อ
อันนี้น่าสิเป็นบาง ที่เพนที่หยังเลยทุกคนมันจะมีกองเพนอยู่ถึงพุ่นนะ นี่ก็มีแต่เพิ่นท่าชาวบ้านลงมาตุ่มมาโฮมกันแล้วก็เดี๋ยวสิได้แห่ต้นนะ เพิ่นเพิ่นว่าแห่ต้นได้มื้อนี้ ใส่กล้องอันนี้เลยตี กับกล้องห่างคู่กัน กองย่านเนาะ โอ้ย่านี่ใส่หยังนี่ฮะข้าวเหนียว
น้องชะแล้วระบอกอันคนแม้งต้นน่ะ
โอ
แล้วตัวลงแล้วเมื่อเลยมา
ฟ้ามันกินแล้ว
มันย่านเนาะ อืม เพิ่นใส่ข้าวเหนียวติด
ได้กินน้ำไม่เคยได้กินน้ำไม่เคยนี่แซ่บดีนอดิ
เอาเฟ่ให้เท่าแก่ป้าหมด ชูเอาให้มันกัน
เท่าแก่จีเลย
ชูเอาเพิ่นมาชื่อ
เอ้เพิ่นเท่าแก่
เอาแก่ไป
ป่องมาไม่เลย
โอ้ยมีไว้จับก่อนแล้วลงไปลอยก็ไม่ เข้าคนบ่มีไม่ก้อนเลยยัง
ยิงเลยยิงเลยนะ ยิงคนยิงคน ยิงนี่นะ
บ้า มีเฮ็ดหน้าขึ้นเข้าลายแต่ว่า
แห้งย่านเนาะ
อิ่มยังแบบนี้ละบินเข้าน้ำหมูมันนี่นะ
ขี้มือเจ้านั่น
เออ ขี้มือจะขี้ป้าเลย
ไปเยี่ยมกูไปดับ จะแกล้งทำได้อยู่นะ